ครับคุณผู้ชม decklist อันนี้ผมหันมาจากมินาวาก่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมลอง test จริงๆคือผม test ทั้ง thegrea ทั้งมินาวาแล้วผมรู้สึกว่าเล่น thegrea สนุกกว่าว่ะ <laughs> ก็เลย จัดก่อนนะครับสำหรับ deck thegrea ก็จริงๆเป็นการเอา deck เก่ามาอัปเดตเพิ่มนะครับเพราะว่าในชุดใหม่เนี่ย BT08 thegrea ได้ของเพิ่มนิดนึงนะครับก็ หลักๆที่จะมีอยู่ 3 อย่างจะมี maple ร่างใหม่นะครับเกรด1แล้วก็จะมีออเดอร์อันนี้ นะครับออเดอร์เกรด2ซึ่งผมไม่ได้ใส่ อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ มีออเดอร์อีกใบหนึ่งซึ่งเป็นสุ่มหลังกล่องนะครับใบนี้ มีของเพิ่มมา3อย่างแต่เอาจริงๆคือก็ยัดเพิ่มแค่2อย่างนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าใบนี้ผมลองเล่นดูประมาณหนึ่งดูแล้วผมรู้สึกว่า ใบนี้เก่งกว่านะครับก็เลย ออกมาประมาณนี้เพราะงั้น deck มันก็จะไม่ได้ต่างกับของเดิมมากสักเท่าไหร่นะครับซึ่งผมเปิดได้ออเดอร์2ใบก็เลยใส่ไว้2ใบนะครับ แล้วส่วน maple เกรด1อันนี้ผมใส่มาไว้ใน ride line เลยนะครับอันนี้เพราะว่าไปดูช่องของต่างประเทศมาเสียงค่อนข้างแตกว่า จะใส่ ใน ride line หรือว่าใส่ใน main deck นะครับซึ่ง ผมลอง test ดูทั้ง2แบบดูละใส่ใน ride line ดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดู ride line ทั้งหมดก่อนละกันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็น thegrea ตัวเริ่มเกรด1เป็น maple thegrea เกรด2ซึ่ง ride มา3ใบเนี่ยไม่มีเทคอะไรเลยจะมีเทคเมื่อ thegrea ride ทับเกรด2นะครับได้เปิด5หา thegrea หรือ maple 1ใบขึ้นมือ แค่นั้น ทีนี้มาดู skill ของตัว maple นะครับ maple ใบใหม่ Pink Moth Girl บอกว่า text จาก drop ถ้า van เกรด3หรือสูงกว่าลงสนามใน ride phase ถ้า Persona ride ใน turn นี้และคุณไม่มี Pink Moth Girl maple อยู่บนช่อง rear guard คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลง rear guard ได้ถ้า call จะพลังเพิ่มอีก 5,000 จนจบ turn เฮียตอนเล่นผมลืมไปตรง 5,000 นี้ไปวะ โอเคพลังบวก5เพิ่ม 5,000 ถ้าเกิดลง call ลงมาเพิ่มนะครับอีกเทคหนึ่งบอกว่า Glitter thegrea ทำงานเมื่อ van คุณเป็น glitter ชื่อ thegrea เท่านั้น text rear guard แถวหลังเมื่อ unit ของคุณที่อยู่แถวเดียวกับ unit นี้ stand อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน stand ตัวนี้จะ stand ตามถ้าทำเมื่อจบ turn ให้ retire ซึ่งไม่ใช่ปัญหามากเพราะว่าเดี๋ยว Persona Ride มันก็จะเด้งกลับมาใหม่อยู่ดีนะครับ จริงๆคือเขาออกแบบมาเพื่อให้พิงตัว Pink Moth เนี่ยมันเล่นคู่กับ thegrea ทั้งดำทั้งขาวได้เพราะถ้าเกิดเป็น thegrea เดี๋ยวก่อนถ้าไล่ตามการ Persona Ride Persona Ride เป็น thegrea ดำ ก็จะเด้งลงมาข้างหลังแบบนี้พอ Persona Ride อีก turn หนึ่งเป็นสีขาวเป็นร่างขาว ตะกี้ตายเพราะว่า retire ใช้ text ไปแล้วใช่ไหมครับ thegrea ดำมัน stand van เพราะฉะนั้นไอ้นี่จะ stand ตามแล้วก็จบ turn retire เสร็จพอ ride เป็นร่างขาวก็จะเด้งกลับมาคุณก็เอามาวางข้างตรงนี้เพราะว่า thegrea ขาวคือตีแล้ว stand ข้าง นะครับ ก็จะเด้งสับไปสับมาแบบนี้อยู่ระหว่าง2เลน นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าใส่แค่ใบเดียวก็พอมั้ง เพราะว่าลองใส่แบบใส่ 3-4 ใบดูละแน่น มันกลายเป็นไม่มีที่ลงใบอื่นที่อยากจะลงมากกว่าผมก็เลยใส่ไว้ใบเดียว เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอเวลาเล่นจริงมันก็จะเด้งขึ้นมาได้แค่ใบเดียวแล้วถ้าเกิดมันมีค้างบอร์ดอยู่ ในสนามตัวหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วคุณมีอีกใบในหลุมมันจะไม่เด้งกลับมา ก็เลยใส่ไว้ใบเดียวแล้วกัน นะครับ แค่นั้น โอเค ที่เหลือก็จะเป็นตัว thegrea นะครับ thegrea มีตอนนี้มี2สี สีขาวกับสีดำ นะครับ ก็ใส่เต็มทั้งคู่ก็คือตัวสีขาว ใน main deck อีก3ใบ สีดำอีก4ใบนะครับ ทีนี้ใน text ของ ride line เนี่ยบอกว่าเปิด 5 หา maple หรือ thegrea ขึ้นมือ ออเดอร์ใบนี้ติดชื่อ thegrea เพราะงั้นเวลาเปิด 5 เอาใบนี้ขึ้นมือได้ด้วย นะครับ นี่ก็เลยใส่ไว้ แล้วก็ใส่ maple อีก3ใบ ใส่ไว้ในกล่อง นะครับ main deck อันนี้ก็คือตัวเล่นหลักๆใน deck นี้นะครับ วิธีการเล่นของ deck นี้ก็คือ Persona Ride สลับไปมาระหว่างตัว thegrea ขาวกับ thegrea ดำ เราขึ้นเป็นตัวขาวตัวสีขาวก่อนก็ลงเป็น thegrea ดำนะครับ thegrea ดำ text บอกว่าการ normal ride unit ที่ชื่อ thegrea ในชื่อการ์ดที่ชื่อต่างกับ unit นี้ จากมือจะนับว่าเป็นการ Persona Ride ก็คือเอาไว้ลงทับร่างขาวนั่นแหละ เทคโบนไม่ได้ใช้ กินเพื่อน2ใบที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่า retire ในการคู่แข่ง1ใบนะครับ ถ้าเกิดมีร่างขาวอยู่ใน soul จะ retire 1คอลัมน์แทนนะครับ ไม่ได้ใช้ <laughs> เพราะว่าใช้แล้วมันเสียบอร์ดเลยไม่ได้ใช้ อีกเทคนึงบอกว่าเมื่อจบ battle ที่ตี ถ้า unit นี้ลงสนามด้วยการ ride ทับ thegrea ขาว counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ stand unit นี้เราได้-1นะครับ เป็น van ลุกเพราะฉะนั้นเทคของ maple เกรด1ก็จะ stand ขึ้นมาได้ เดี๋ยวผมแยกออกมาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเป็นตัวทำมาหากิน นะครับ เพราะฉะนั้น deck นี้จะต้องพยายามถอดตัว maple เกรด1ออกมาจาก soul ให้ได้ ซึ่งมันมีวิธีอยู่เดี๋ยวผมพูดถึงอีกทีหนึ่งทีหลังนะครับ เอาพูดถึงตัว thegrea ต่อ โอเค พอ ride เป็น turn นี้เป็นตัวร่างดำ turn ถัดไปถ้ามีร่างขาวก็ ride เลยนะครับ เทคร่างขาวบอกว่า counter blast 1ดู top 5ใบ เลือกเกรด2หรือต่ำกว่าจากนั้น1ใบ call ลง rear guard แล้วสับกอง ถ้าคุณมี thegrea ดำอยู่ใน soul ให้ call 2ใบแทน นะครับ อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อจบ battle ที่ตี ถ้า unit นี้ลงสนามด้วยการ ride ทับ thegrea ดำ ใน turn นี้ทิ้งมือ1ใบ stand rear guard ของคุณ1ใบ นะครับ ก็คือ stand rear ขึ้นมาตีซ้ำเพราะงั้น deck นี้มันก็จะตีได้ประมาณ4 wave เพียงแต่ว่ามันจะช้านิดนึงเพราะต้อง Persona Ride ก่อน เพื่อที่จะเล่นเทคต่างๆ ของมันแล้วต้อง ride ทับให้ถูกด้วยนะ <laughs> เปลี่ยนจากขาวเป็นดำเปลี่ยนจากดำเป็นขาวสับไปสับมานะครับ ส่วนใบนี้ ออเดอร์บอกว่า สามารถเล่น ชื่อออเดอร์บอกว่าคำสัตย์แห่งการแก้แค้น thegrea เทคบอกว่า สามารถเล่นการ์ดใบนี้ได้ถ้า van ชื่อ thegrea เป็น set order นะครับ text continue order zone ถ้า van คุณชื่อ thegrea Persona Ride ของคุณจะได้จั่ว2แทน และพลังจะบวก 15,000 แทนบวก10,000ก็คือทำให้ Persona Ride มันแรงขึ้นนั่นเอง จั่ว2พลัง 15,000 แทนที่จะเป็นจั่ว1พลังหมื่น นะครับ ที่ใส่มา2ใบเพราะเปิดได้2ใบแต่เอาจริงๆคือก็ควรจะใส่แค่ประมาณ 2-3 ใบนั่นแหละไม่งั้นมันจะหนักเกินเพราะว่าถ้าคุณเซตได้ใบหนึ่งเนี่ยอีกใบหนึ่งก็แทบจะไม่ได้เซตละถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเอฟเฟกไม่น่าจะ stack กัน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเอฟเฟกไม่ stack มีผลแค่ใบเดียวเพราะงั้นก็เลยใส่แค่2คือเปิดได้2ด้วยแหละเอาจริงๆแต่ก็ยังแนะนำให้ใส่แค่2อยู่ดีเพราะว่าก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเอาจริงๆนะครับคือมีก็ดีไม่มีก็ได้ส่วน maple ก็มีหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ text จาก drop ถ้า van เกรด3หรือสูงกว่า ลงสนามใน ride phase ถ้าคุณไม่มี maple ถ้าคุณไม่มี unit ติดชื่อ maple ในชื่อการ์ดคุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลง rear guard ได้ เอาไว้เด้งกลับมาเป็นลดค่า cost นั่นแหละครับ อีกเทคหนึ่งบอกว่าต้อง van เป็น Glitter Thegrea เมื่อจบ battle ที่ตีถอด soul 1ใบหรือมากกว่าเลือกการ์ดจาก soul 1ใบที่มีเกรดเท่ากับผลรวมของการ์ดที่คุณ soul blast เพื่อเป็น cost ของ text นี้นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือแล้วนำ maple เข้าสู่ soul ก็คือเอาไว้ถอดเอา thegrea ดำหรือ thegrea ขาวใน soul ขึ้นมือเพื่อเล่น Persona Ride turn ถัดไป นะครับก็เลยใส่มา3นั่นแหละแต่หลักๆคือเอาไว้ทิ้งมือตอน ride ช่วงต้นด้วย อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดมี เดี๋ยวผมอ่านเช็คเทคนิดนึงนะ เทคของ maple ใบนี้ถ้าเกิดในสนามคุณมี maple เกรด1อยู่อ่ะ มันจะไม่เด้งเพราะเทคมันบอกว่า ถ้าคุณไม่มี unit ติดชื่อ maple ในชื่อการ์ดคุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลง rear guard ได้ถ้าเกิดคุณเสกเกรด1ขึ้นมาก่อนเนี่ยเด้งไม่ได้ เพราะเทคของพิงมอสเนี่ยบอกว่า ต้องถ้าในสนามไม่มีตัวมันอีกใบอยู่เด้งได้เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณจะเด้ง2ใบคือมันเด้ง2ใบได้คุณก็เด้งเกรด1ขึ้นมาก่อน ไม่ใช่ดิคุณต้องเด้งเกรด2ขึ้นมาก่อนแล้วคุณค่อยเด้งเกรด1ตามขึ้นมามันจะเด้งได้2ใบ นะครับ อันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเทค thegrea มันจะค่อนข้างงงนิดนึง มันจะไม่เหมือนกับ Phantom Buster อันนั้นมันค่อนข้างเถนตรงกว่า นะครับแต่โอเคทีนี้ก็ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือคาเบสใบนี้อันนี้ใส่3เพราะว่าที่ไม่พอจะใส่4ก็ได้แหละแต่รู้สึกว่าใส่3ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ เทคบอกว่าเมื่อลง rear guard counter blast 1 soul 1ดู top 3เลือกการ์ดจากนั้น1ใบแสดง การ์ดใบนั้นถ้าเป็น2หรือต่ำกว่าถ้าเป็นเกรด2หรือต่ำกว่าให้ call ลง rear ถ้าไม่ใช่ให้นำขึ้นมือแล้วสับกอง ซึ่ง เอาออเดอร์ขึ้นมือได้ <laughs> เพราะออเดอร์เป็นเกรด3มันไม่ใช่เกรด2นะครับ ใช่มันบังคับว่าถ้าเป็นเกรด unit เกรด2หรือต่ำกว่าให้ call ลง rear ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่ามันน่าจะหยิบออเดอร์เกรด2ขึ้นมือได้แหละ นะครับ หลักๆคือเอาไว้หา thegrea เกรด3 2ใบนี้ขึ้นมือมากกว่า ใส่ไว้3ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะจัดที่เพิ่มนิดนึงมันก็ใส่4ได้นะครับตอนเนี้ย อุ้ยหล่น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  แป๊บหนึ่ง แขนไปสะกิดเข้าระหว่างหยิบใบถัดไปขึ้นมานะครับ <coughs> คือถ้าอยากจะใส่เขาเบส4ก็ถอดไอ Coexistence Dragon นี่ออกก็ได้ใบหนึ่งนะครับลดจำนวนตัวตีลงใส่ตัว search เพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าคิดไปคิดมาใส่เขาเบส4ไปเลยก็น่าจะดีกว่าจริงๆเลย <laughs> เพราะว่า deck เนี้ยจะเครื่องดับไปเลยถ้าเกิดคุณไม่มี thegrea อยู่ในมือให้เล่น แล้วมันเป็นปัญหาใหญ่มากเป็นปัญหาตลอดสำหรับ deck นี้นะครับก็ใส่เขาเบส4น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เพราะว่าไอตัว Coexistence Dragon เนี่ยเป็นแค่ตัวตีเป็นตัวบ้าพลังเฉยๆนะครับ เทคบอกว่าถ้าอยู่ในกองหรืออยู่บน rear guard ถ้า van คุณเป็น glitter อยู่นี้พาว 5,000 เกรด-1มีผลใน turn คู่แข่งด้วย แปลว่าสามารถเด้งลงมาจาก text ของ thegrea ก็ได้นะครับหรือว่าเด้งลงสนามจาก text ของตัวเขาเบสก็ได้เพราะว่าถ้าเกิด van เป็น thegrea มันจะนับเป็นเกรด2นะครับแต่ว่าด้วยความที่มันไม่มี shield ไม่มีเซฟนี่แหละก็ใส่4อาจจะเยอะไปหน่อยอาจจะใส่แค่3แล้วใส่เป็นเขาเบสเพิ่มก็ได้เพื่อให้เขาเบสมันใช้เทค นะครับ blast 1 soul 1ซึ่งไอ้ blast 1 soul 1เนี่ยมันใช้ดึงเอาตัว maple เกรด1จากใน soul ลง drop ได้ด้วยเอาไว้รอ persona ได้แล้วเด้งขึ้นมานะครับ โอเคจริงๆคือไอ้ตัวสำคัญสำคัญก็หมดแล้วล่ะมันจะเป็นในพวกนี้ เพอใบนี้จริงๆก็สำคัญแต่ไม่ได้ถึงกับเป็น win con แหละแต่มีก็ดี นะครับ ถ้าคุณเปิดไม่เจอจริงๆนะครับสุ่มไม่เจอหาไม่ได้ก็ เดี๋ยวผมหาตัวสำรองให้แล้วกัน นะครับก็จะเป็นตัวการแก้แค้นสีอินทนินใช่ไหมจำชื่อถูกปะวะอ๋อสีอินทนินแห่งความเกลียดชังอันเบ่งบานเป็นออเดอร์เกรด2นะครับอันนี้อยู่ในชุดเลยไม่ต้องสุ่ม อยู่ในชุด08นะครับเทคบอกว่าเมื่อใบนี้เข้า order zone counter blast 1จั่ว1ทันทีนะครับเป็น set order อีกเทคนึงบอกว่าใช้งานจาก order zone ในตอน main phase ถ้า van คุณเป็นเกรด3ชื่อ thegrea นำการ์ดใบนี้ลง drop เลือกเกรด3หรือสูงกว่าชื่อ thegrea จากมือที่มีชื่อต่างกับ van ride ลงมาในสภาพ stand ก็เอาไว้แก้ในกรณีที่คุณจั่วเจอ thegrea อีกสีหนึ่งทีหลัง นะครับ ก็ ไอเทคใบนี้ก็เอาไว้จั่วหา thegrea ด้วยนะครับได้จั่วหนึ่งอันนี้ ก็อาจจะใส่แทนนะครับแต่ว่าใส่เยอะใส่เยอะก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแนะนำก็ประมาณ 2-3 ใบดีกว่า เพื่อที่จะเอาที่ไปใส่กับตัวเล่นด้วยนะครับก็เอาไว้ใส่แทนตัว คำสัตย์แห่งการแก้แค้นแต่จริงๆคือใส่ใบนี้ดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดคุณหาได้นะ ใส่ไว้สัก2ใบกำลังดีนะครับโอเคตัว key หลักๆก็หมดแล้วนะครับประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะวิธีการเล่นคือได้ตัว maple เกรด1มาเพิ่มเฉยๆในการที่จะเอามาคอยเป็นตัว boost เพราะว่าก่อนหน้านี้ deck thegrea มันมีปัญหาตรงที่ ลุกขึ้นมาตีซ้ำแล้วพลังมันหาย หรือว่าลุกขึ้นมาตี อะไรประมาณนั้น เวลามันลุกตี wave 4เนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างคือถ้าไม่พลังหายก็มันไม่มีตัว boost เพราะมันไม่มีตัวลุกตามนะครับก็เลยมี maple เกรด1มาแก้ตรงนี้ Coexistence พูดไปแล้วเป็นตัวตีแล้วก็น้องคนนี้คิวเนบุก้านะครับใน turn คุณถ้า van คุณเป็นถ้า van คู่แข่งเป็น3หรือสูงกว่าอยู่นี้จะพาบวก 5,000 เป็นตัว boost 13,000ตัวตี 13,000นะครับนี่เก่งอยู่ ใช้เป็นตัวตีก็ใส่มา4ใบ ใบนี้นะครับ Enucleate Angel text บอกว่าเมื่อ van คุณลงสนามด้วยการได้ทับเกรด3 soul blast 1 retire อยู่นี้หงาย dam 1ชี้ van พลังบวก 5,000 จนจบ turn เอาไว้หงาย dam นะครับแล้วก็เอาไว้ถอด soul เอาไว้เรียกตัว maple เกรด1ขึ้นมานั่นแหละ นะครับอันนี้ก็ใส่มาเผื่อไว้ไม่ได้สำคัญมากเพราะงั้นก็เลยใส่แค่3นะครับไม่ค่อยอยากลดตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นทั้งตัว boost เป็นทั้งตัวตีก็ค่อนข้างห่วงนิดนึงก็เลยใส่เอาไว้นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกของใช้แล้วนะครับเพราะว่าตัวให้เปลี่ยนมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้ ช่องให้ขยับไม่เยอะมากถ้าเกิดคุณจะนับตัวออเดอร์ที่เป็นช่องเปลี่ยนได้ด้วยก็ โอเคแหละก็มีเพิ่มช่องให้เปลี่ยนได้อีกนิดนึง ประมาณนี้ ที่ค่อนข้างแคบไปหน่อยนะครับ แต่ด้วยความที่ deck เนี้ยมันไม่ได้ต้องแบบติดมันก็ติดแค่เกรด2หรือต่ำกว่านะครับแต่ว่ามันไม่ได้ติดชื่อมันก็เลยใส่ ลองหาอะไรมาเล่น combo เพิ่มได้อีก หลักๆก็จะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วน trigger PG นะครับพอดีว่า PG มีเทคอื่นเนี่ยผมเอาไปใส่ deck อื่นอยู่ มันแน่นก็เลยใส่เป็น PG พวกนี้ไปส่วนกระจกก็อยู่อีก deck หนึ่งก็เลยใส่เป็น PG 4แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีกระจกคุณก็ใส่กระจกไปใบหนึ่งนะครับ trigger ใช้เป็น trigger เหลืองนะครับ over trig เหลือง เพราะว่า deck นี้บางทีก็จะใช้เกรด3ขึ้นไปยืนตีอย่างเช่นไอ Coexistence Dragon นะครับเพราะมันตีมี twin drive เช็คเจอใบนี้ก็ตีออก2 drive ได้นะครับ ก็ใส่ไว้ ที่เหลือก็จะเป็นมาตรฐานคือ cri front heal draw คุณก็อาจจะเห็นว่ามันจะใช้แบบของไม่มีเทคเพราะอย่างที่บอกคือมันไปอยู่อีก deck หนึ่งขี้เกียจรื้อออกมาถ้าเกิดคุณมี front guard 20,000กับ draw guard 10,000คุณจะใส่ก็ได้นะครับอันนี้ผมใส่เป็น4สีเพราะว่า deck นี้มันก็ ไม่รู้จะจัด trigger ยังไงอะนะพูดตรงๆ <laughs> เขาก็รู้สึกว่าใส่แบบสมดุลนี้มันก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างโอเคมันก็เลยใส่เป็นแบบนี้แต่ว่าก็ trigger ปรับเอาตามชอบแล้วกันนะครับว่าคุณจะใช้แบบไหน นะฮะเพราะว่า trigger นี่มันไม่ fix เลยอันนี้แล้วแต่เลยจริงๆ deck มันไม่ได้ บังคับอะไรมากนะครับถ้าเกิดอยากให้thegrea ดำน่ากลัวคุณก็ใส่เป็น cri 8ก็ได้แต่ว่า เราก็ไม่ได้ใช้ thegrea ดำตีทุก turn นะพูดถึงเพราะว่ามันต้องสลับร่างไปมาว่าสีดำสีขาวผมก็เลยใส่ trigger มาทุกสีเลยละกันเพราะว่าบางทีแบบ thegrea ขาวเช็คเจอ front อย่างนี้ลุกตัวอื่นลุกขึ้นมาตีซ้ำก็น่ากลัวเพิ่มขึ้นไปอีก นะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับ decklist ของตัว deck thegrea นะครับก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมบ้าง หรือเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมที่คิดจะจัด deck thegrea มาเล่นเพราะว่าชอบนาง ชอบ art ของนางนะครับว่าไป ประมาณนี้สำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ